สวัสดีแฟนคลับค่ะ วันนี้ไกด์แพทต้องมาบรรยายทับนะคะสำหรับคลิป สาม ผืนเมื่อเช้านี้เพราะว่าชมแล้วแสงมันเยอะเนาะก็เลยนำภาพนิ่งสำหรับ สาม ผืนนี้ลายจี้เพชร ลายร้อยดาว แล้วก็ลายคมจิตนำมาให้ชมใหม่ค่ะ ราคา สามพันสามร้อย สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมอาบน้ำยาพร้อมส่งค่ะ เป็นลายจี้เพชรค่ะ สีจริงจะเป็นแบบนี้เลย เพราะว่าถ่ายทำเมื่อตอนกลางคืนเนี่ยแสงจะเยอะนะคะ แสงสำหรับกลางคืนเนี่ยจะทำให้ผ้าไหมสีเพี้ยน ก็เลยต้องมาถ่ายทำเผื่อว่าท่านได้ชมใหม่ เพราะว่าจะเห็น พื้นของผ้าไหมท้องผ้าสีเป็นแบบไหน ก็คือสีแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตรงท้องผ้าเนี่ย จะออกเป็นสีแดง แต่ถ่ายทำจะออกเป็นเหมือนกับ เอ่ออะไรเดียมันบอกไม่ถูกค่ะ อ่าเนี่ยสีจริงจะเป็นแบบแดงๆ แต่ว่าตรงนี้ค่ะนี่คือสีจริงของทอยกดอกลายเม็ดพริกไทยสำหรับทอยกดอกนี้ถือว่านอกจากจะทอเป็นลายจี้เพชรแล้วก็ยังยกดอกเป็นเม็ดพริกไทยสำหรับผืนนี้มีหน้านางชายคลุยจากอำเภอลำดวนที่ฝากขายไกด์แพทค่ะ ฝากมาสี่ผืนแต่ว่าเอฟไปส่วนตัวนะคะเป็น สร้อยดอกหมากนี้ส่งไปแล้วค่ะกำลังเอาไปอาบน้ำยาค่ะสำหรับสามผืนนี้ก็รออยู่แต่ว่าเมื่อเช้านี้โพสต์ลงแต่ว่าเนื่องจากว่าลายไม่ชัดมีคนขอชมก็เลยทำแทรกตัดต่อมาใหม่เพื่อคุณผู้ชมจะได้ชมลายผ้าไหมนี่ค่ะมีหน้านางชายคุยสำหรับผืนที่หนึ่งศูนย์หนึ่งคือลายจี้เพชร ราคาก็เบาๆในช่วงโควิดนะคะผลประโยชน์ตกเป็นของทุกท่านที่รับชมในช่วงนี้เลยค่ะผ้าไหมราคาลงมากๆเลย สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทอาบน้ำยาแบบโบราณจากร้านดังได้สดในสุรินทร์แล้วก็ส่งทั่วไทยเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะสีจริงของลายจี้เพชรสวยไหมคะสำหรับผ้าไหมยกดอกอืม ทอห้าหกตะกอนี้ไม่ธรรมดานะคะเพราะผ้าไหมที่ยกดอกสามารถทอได้ห้าตะกอแล้วก็หกตะกอสำหรับผืนนี้ก็คือ หกตะกอนะคะ นี่เลยค่ะลายเม็ดพริกไทยสวยไหมเอ่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นสีชมพูอ่ะแพทนุ่งให้ชมสำหรับคลิปที่ตัดต่อเมื่อคืนแต่ว่าให้ชมว่าเวลาอยู่ในตัวคนผ้าไหมสวยทุกผืนค่ะไม่ว่าท่านจะเป็นใครเพราะว่าเมื่ออยู่ในตัวคนผ้าไหมจะมีมิติ ดูสวยดูสง่า เพราะฉะนั้นผืนนี้ค่ะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งสำหรับลายจี้เพชรมีเชิงล่างเป็นดอกพิกุลค่ะเรามาชมศูนย์สองเป็นลายร้อยดาวหรือว่าร้อยเส้นมีนุ่งหน้านางชายคลุยด้วยค่ะ อ่ามาชมท้องผ้าสำหรับผืนที่ศูนย์สองนี้ร้อยดาว ซึ่งร้อยดาวนี้ เชิงบนเชิงล่างนะคะ ข้างล่างตรงนี้เป็นดอกพิกุลแล้วก็มีดอกไม้นะคะ ซึ่งการจินตนาการของผู้มัดหมี่ก็นำดอกไม้รอบๆตัวนี่แหละค่ะ มาแกะเป็นลายก่อนที่จะ มัดหมี่แล้วก็นำไปทอ ซึ่งสีดำของอ่าสีพื้นขออภัยค่ะ สีพื้นของผ้าไหมมัดหมี่สำหรับยกดอกนี้นะคะ จะเป็นท้องผ้าออกเข้มๆนิดหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ไกด์แพทนุ่งให้ชมสำหรับผืนนี้เลยนะคะ สนใจก็ทักกันมาได้ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท อาบน้ำยาแบบให้นุ่มไปพร้อมใส่ได้เลยค่ะ อยู่ในตัวคนผ้าไหมจะ สวยมีมิตินี่นะคะ ตัวท้องผ้าจริงๆเป็นออกม่วง นะคะ ไม่ใช่สีดำเป็นออกม่วง แล้วก็จะมี ร้อยดาวนี่คือดาวสีเหลือง สีขาว และก็สีเขียวค่ะ เป็นย้อมสีเคมีค่ะ ทอยกดอกเป็นลายลูกแก้วค่ะ สำหรับ ศูนย์สอง ค่ะ สวยไหมคะ เมื่ออยู่ตัวคน แล้วก็ ศูนย์สาม เป็น ลายโคมเจ็ดค่ะ สีจริงเป็นแบบภาพนิ่งเลยค่ะ ซึ่งมีหน้านางชายครุยค่ะ สวยมากเลยในการทอโคมเจ็ดนี้ตรงกลางโคมเจ็ดนี้นะคะ มีเชิงบนเชิงล่างเป็นบายสี ซึ่งท้องผ้าจะเป็นสีออก เอ่อเลือดหมู นะคะ เลือดหมู แต่ว่าถ่ายทำผืนนี้ ได้ใกล้เคียงที่สุดแต่จริงๆสีเข้มกว่านะคะ เดี๋ยวแพทย์จะไล่สีลงไป เพราะว่าตรงโคมเจ็ดเนี่ยตรงกลางจะเป็นสีเหลือง เหลืองเหมือนขมิ้นนะคะ แล้วก็ตรงกลางใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นสีแดง แล้วก็รอบๆจะเป็นเขียวนะคะ อันนี้ตามภาพจริง สีจริงคือตามนี้เลยค่ะ ที่ถ่ายทำ เพราะว่าพยายามถ่ายทำใกล้เคียงที่สุดมีเชิงล่างเป็นบายสีเนี่ยค่ะ เป็นลายคมเจ็ดสีจริงเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเวลาอยู่ที่ตัวคนเนี่ยมันจะไม่สามารถซูมลายได้ ก็เลยมาขยายให้คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมทั้งประเทศไทย มีโอกาสได้ชมผ้าไหมลายสวยๆ ซึ่งมัดหมี่ก็ยาก ทอก็ยาก ราคาก็เบาๆ ไม่ซื้อไม่ว่ากันกดถูกใจเป็นกำลังใจกดติดตามจะได้รับชมทุกคลิปด้วยค่ะ จากแม่ค้าอำเภอลำดวนตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ฝากพี่แพทช่วยหนูด้วยนะคะ เพราะว่าเงียบเหลือเกินเมื่อเสาร์ที่แล้วเพิ่งเปิดไปค่ะ ก็เลย หลังจากที่ตลาดปิดก็นำมาฝากขายไกด์แพทก็นำมาโพสต์ที่บ้าน ช่วยเหลือทุกร้านค้าที่เท่าที่ทำได้และมีเวลานะคะ เมื่อภาพไม่ชัดก็มาถ่ายทำเป็นภาพเคลื่อนไหวเห็นลายชัดๆแต่ว่าเมื่อคืนที่ตัดต่อเนี่ยเป็นแสงเนาะ ตอนนี้เป็นสีจริงของวันเป็นตอนกลางค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือลายโคมเจ็ดค่ะ อันนี้เป็นตอนกลางคืนนะคะ ก็คือเราจะเห็นท้องผ้า โทนจะออกเป็นสีอ่าอะไรนะ เลือดหมูนะคะ แต่ตรงดอกที่เป็นโคมเจ็ดจะเป็นเหลือง แต่ว่าเจอกล้องแสงกลางคืนนะคะ แต่เมื่อกี้ถ่ายเป็นกลางวัน เพราะฉะนั้นสนใจติดต่อมาได้เลยจ้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ไกด์แพทรออยู่ค่ะ